ในเรื่องของศาลนะครับล่าสุดมีการยกคำร้องอดีตผู้นำฝ่ายค้านกรณีฟ้องพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่สั่งปลดจากการเป็นนายทหารสัญญาบัตรเพราะขาดคุณสมบัติ ศาลแพ่งรัชดาภิเษกอ่านคำพิพากษากรณีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นโจทยื่นฟ้องพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นจำเลยโดยขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งกห.ที่ 1163/55 ลงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2555 ที่ให้ปลดร้อยตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะออกจากการเป็นนายทหารสัญญาบัตรประจำการมีผลตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายน 2531 เนื่องจากใช้เอกสารใบแทนสด9ที่เป็นเอกสารเท็จไปขึ้นทะเบียนขอ ทะเบียนกองประจำการในวันดังกล่าวถือว่าเป็นการกระทำทุจริตประพฤติมิชอบในราชการผิดจริยธรรมของนายทหารสัญญาบัตรและผิดวินัยทหารร้ายแรง ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าเหตุที่จำเลยปลดโจทก์ออกจากราชการเนื่องจากโจทก์ขาดการตรวจเลือกทหารแล้วนำใบสด9ซึ่งออกให้แทนฉบับที่ชำรุดสูญหายอันเป็นเท็จมาแสดงต่อสัสดีจังหวัดนครนายกทำให้สัสดีจังหวัดนครนายกไม่ทราบความจริงว่าโจทก์ครบเวลาที่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารจึงไม่ได้ระบุสถานะว่าเป็นผู้ขาดการเกณฑ์ทหารเป็นเหตุให้สัสดีจังหวัดนครนายกออกใบสำคัญสด3หรือใบขึ้นทะเบียนกองประจำการให้แก่โจทก์ นอกจากนี้โจทก์ยังไม่มีใบสด41ซึ่งเป็นเอกสารแสดงว่าได้รับการผ่อนผันกรณีศึกษาที่ต่างประเทศว่าไม่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกเป็นทหาร โจทก์จึงเป็นผู้ขาดคุณสมบัติและไม่มีคุณสมบัติที่จะบรรจุเข้ารับราชการกลาโหมพลเรือนชั้นสัญญาบัตรได้การสมัครและบรรจุโจทก์เข้าเป็นข้าราชการกลาโหมพลเรือนชั้นสัญญาบัตรกับการแต่งตั้งโจทก์เป็นนายทหารสัญญาบัตรตามคำสั่งกระทรวงกลาโหมเป็นการไม่ชอบคำสั่งของจำเลยที่ให้ปลดโจทก์ออกจากราชการจึงเป็นคำสั่งที่ชอบแล้วไม่มีเหตุเพิกถอนคำสั่งของจำเลย โดยก่อนที่จะมายื่นฟ้องศาลแพ่งนายอภิสิทธิ์เคยฟ้องพลอากาศเอกสุกำพลต่อศาลปกครองกลางจากการปลดเขาออกจากตำแหน่งกรณีเดียวกันนี้แต่ศาลปกครองกลางมีคำสั่งเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2557 ให้โอนคดีดังกล่าวไปให้ศาลแพ่งวินิจฉัยชี้ขาดตามมาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลปี 2542 และให้จำหน่ายคดีออกจากสารระบบของความ ขอไปครับจากสารระบบของศาลปกครองมาแล้ว